สวัสดีครับ ชาว Memory Class ทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องเด็ดมาเล่าให้ฟัง รับรองว่าใครที่เกิดทันยุค เก้าสิบ หนุน ต้องร้องอ๋อแน่นอน เชื่อไหมว่าชีวิตวัยรุ่นของเราในยุคนั้น มันผูกพันกับสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ที่ชื่อว่าตู้โทรศัพท์สาธารณะหยอดเหรียญมากๆเลยนะ ใช่ครับ ไอ้เจ้าตู้สี่เหลี่ยมสีเขียว สีแดงสีฟ้า ที่มีหูหิ้วให้ยกขึ้นมาแนบหู แล้วต้องยัดเหรียญสิบบาทลงไปเนี่ยแหละ มันไม่ได้เป็นแค่ตู้โทรศัพท์ธรรมดานะทุกคน แต่มันคือศูนย์รวมความลับ ศูนย์รวมเรื่องราวดีๆ และเรื่องปวดหัวของวัยรุ่นอย่างเราเลยก็ว่าได้ วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปดูว่า เจ้าตู้เนี้ยมันมีอิทธิพลกับชีวิตเราขนาดไหน และมันได้สร้างวีรกรรมอะไรเอาไว้บ้าง ในสมุดบันทึกความทรงจำของเรา เตรียมตัวขำ เตรียมตัวคิดถึง และเตรียมตัวพบกับเรื่องราวที่หลายคนอาจจะลืมไปแล้ว เรื่องแรกที่โคตรจะคลาสสิกเลยนะ คือการหยอดเหรียญผิด ใครเคยหยอดเหรียญห้าไปแล้วโดนตู้ขยอกมาแบบไร้เยื่อใยบ้าง ยกมือขึ้น หัวเราะ หรือบางทีก็หยอดเหรียญบาทไปหลายเหรียญกว่าจะครบสิบบาท แล้วพอจะโทรออกเสียงสัญญาณหายไปดื้อๆ โอ้ยี่ มันจี๊บจำได้ว่ามีอยู่วันหนึ่ง ผมกับไอ้ต้นกำลังจะโทรไปชวนสาวไปดูหนังหลังเลิกเรียน เหรียญสิบบาทก็มีอยู่เหรียญเดียวในกระเป๋า กะว่าโทรได้ครั้งเดียวเท่านั้น พอหยอดปุ๊บ ติ้ง เสียงเหรียญตกลงไปในช่องอย่างดีใจ แต่ปึ๊ก เสียงเหรียญร่วงลงมาตรงช่องคืนเหรียญ โอ้โห ทั้งผมทั้งไอ้ต้นมองหน้ากันแบบเอาไงวะ โคตรเซ็งเลยครับ คือแบบนาทีนั้นรู้สึกเหมือนโลกพังทลาย ความหวังที่จะชวนสาวไปดูหนังก็พังไปด้วย แล้วไหนจะเรื่องคิว โอ้โห บางทีนี่ต่อคิวยาวเป็นกิโลเลยนะ โดยเฉพาะช่วงสักเที่ยงหรือหลังเลิกเรียน แล้วยิ่งกว่านั้นคือคนที่คุยอยู่หน้าตู้น่ะ คุยไปเถอะ คุยแบบลืมโลกไปเลย คุยจนเราที่ยืนรออยู่ข้างหลังเนี่ย เริ่มจะกลายเป็นกระดาษแบน